The Sneak แอบย่องส่องอสังหาวันนี้นะครับ พวกเราสองคนจะพามาดูโครงการคอนโดมิเนียมเปิดตัวใหม่ล่าสุดจากทางศุภาลัยกันครับ
ครับ
โครงการนี้มีชื่อว่าศุภาลัย ลอฟท์ สาทรราชพฤกษ์นะฮะ ซึ่งวันที่พวกเราสองคนเข้ามาเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดขายอย่างเป็นทางการเลยนะ
อืม ใช่
แต่ว่าเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือ presale ในกลางเดือนหน้านี้เองนะฮะ
ครับ
และความน่าสนใจของโครงการนี้ก็คือเรื่องของราคานะครับที่เขาจะเปิดตัวในช่วง
อืม
presale คือ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท หรือห้าหมื่นแปดพัน
ใช่ครับ
บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองครับ
ซึ่งตำแหน่งของโครงการนี้นะครับจะอยู่อิงกับรถไฟฟ้าสถานีบางหว้าอินเตอร์เชนจ์นะครับ แล้วก็ทางเข้าออกโครงการเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาเข้าเมืองครับ จากตำแหน่งโครงการนะครับจะสามารถใช้ถนนราชพฤกษ์ขับตรงไปยังสะพานตากสินเพื่อเข้าเมืองไปโซนสาทรได้ หรือจะเลี้ยวขวาไปบนเส้นรัชดาภิเษกนะครับเพื่อข้ามสะพานกรุงเทพไปยังแหล่งทำงานในย่านพระรามสามก็สะดวกครับ และอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเดินทางสาธารณะนะครับสามารถเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าสถานีบางหว้าได้ครับซึ่งเป็นสถานีอินเตอร์เชนจ์ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินกับสายสีเขียวนะครับโดยตัวสถานีนะครับจะอยู่ห่างจากโครงการไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับ จุดเด่นของโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไป sneak กันเลยครับ
โครงการศุภาลัย ลอฟท์ สาทรราชพฤกษ์นะครับ เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง สามสิบสาม ชั้น มีที่ดินโครงการประมาณเกือบ สาม ไร่ครึ่งครับ และมีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบห้า ยูนิต สามารถจอดรถได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนครับ
โดยห้องพักอาศัยของโครงการนี้นะครับจะเริ่มต้นที่ห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตรครับไปจนถึงห้อง three bedroom ขนาด หนึ่งร้อยสามจุดห้า ตารางเมตรนะครับรูปแบบการขายนะครับจะเป็นแบบ fully fitted ครับที่จะมีชุดครัวมีซิงค์ล้างจานให้นะครับแต่ว่าจะไม่มีเตาไฟฟ้ากับเครื่องดูดควันมาให้ส่วนความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานนะครับจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรครับพื้นเป็นพื้นลามิเนตนะครับแล้วก็มีแอร์ติดตั้งมาให้ทุกห้องพร้อมกับวอลเปเปอร์ครับและห้องน้ำนะครับจะให้เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปครับพร้อมกับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วก็มีฉากกั้นอาบน้ำมาให้ด้วยครับ
โดยโครงการนี้นะครับจะมีการวางพื้นที่ส่วนกลางหลักๆเอาไว้ สาม ชั้นด้วยกันนะครับ ก็คือที่ชั้น หนึ่ง ชั้น หก และชั้น สามสิบสาม ครับ เริ่มจากที่ชั้น หนึ่ง ก่อนนะฮะ ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยที่พื้นที่กลางแจ้งด้านนอกเขาจะจัดเป็นพื้นที่สีเขียวสวนหย่อมเอาไว้ สอง จุดด้วยกันครับ ส่วนภายในอาคารเนี่ยจะมีห้องล็อบบี้ขนาดใหญ่ที่เป็นห้องเพดานสูง และวางชุดโต๊ะกับโซฟากระจายเอาไว้หลายจุดด้วยกันครับ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะจะมีส่วนของห้อง Community Area ที่สามารถทำเป็นห้องประชุมได้ครับไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือที่ชั้นหนึ่งด้านในตรงกลางอาคารเนี่ยเขาจะมีการออกแบบพื้นที่ Pocket Courtyard มาให้ครับ ซึ่งเป็นช่องวอยแบบนี้ไปจนถึงที่ชั้น หก เลยครับ มีส่วนของแสงธรรมชาติส่องสว่างเข้ามาได้ และยังทำให้เกิดการไหลเวียนของลมภายในตัวอาคาร และสามารถลดอุณหภูมิความร้อนด้านในอาคารได้ด้วยนะครับ ส่วนการเข้าออกด้านในนะครับ คือจะมีระบบส่วนของ Face Scan มาให้ด้วยอยู่บริเวณโถงทางเข้าลิฟต์นะครับ และส่วนของภายในลิฟต์เนี่ยจะเป็นระบบ Key Card Access ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดการสัมผัสได้ด้วยนะครับ
ถัดมาที่ชั้น หก นะครับ จะเป็นตำแหน่งของ Facility หลักในโครงการ ไฮไลท์ก็คือสระว่ายน้ำกลางแจ้งแบบ Infinity Edge Pool ครับ ที่ออกแบบมาให้ยื่นออกไปทางทิศเหนือนะครับ ลักษณะจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดประมาณ ยี่สิบหกคูณสิบ เมตรนะครับ พร้อมสวนจากุซซี่ และก็สระว่ายน้ำเด็กด้วยครับ ส่วนที่อยู่ภายในอาคารนะครับ จะมีห้องฟิตเนส ห้องน้ำแยกชายหญิงที่ภายในเนี่ยจะมีห้องซาวน่าอยู่ด้วยครับ รวมถึงมีห้อง game room ด้วยนะครับและตรงทางเดินระหว่างโถงลิฟต์มายังพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นพื้นที่ semi outdoor ที่เป็นเหมือนช่องลมเปิดให้อากาศระบายได้ดีขึ้นครับ แล้วก็เปิดให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้มากขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการแทรกพื้นที่สีเขียวเล็กๆตามจุดต่างๆ เอาไว้เสริมบรรยากาศความร่มรื่นให้กับพื้นที่ส่วนกลางในชั้นนี้ด้วยครับ
และสุดท้ายที่ชั้น สามสิบสาม หรือว่าชั้นดาดฟ้านะครับ ซึ่งเราสามารถขึ้นลิฟต์มาใช้งานได้เลยนะฮะ โดยจะมีส่วนของห้องพักอาศัยยูนิตพิเศษขนาดใหญ่อยู่ สอง ห้องที่ชั้นนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมด ซึ่งมีโซน indoor เป็นห้องปรับอากาศที่ทำเป็น sky lounge ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางครับ และพื้นที่กลางแจ้งด้านนอกเนี่ยจะกระจายการใช้งานไว้ตามจุดต่างๆ โดยหลักๆก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน แทรกไว้ด้วยต้นไม้ จัดสวนล้อมรอบเอาไว้ และยังมีจุดที่ออกแบบไว้ให้สำหรับไปยืนชมวิวเฉพาะอีกด้วยครับ สิ่งแรกนะครับมาพูดถึงทำเลของการเดินทางโครงการนี้กันก่อนนะฮะโดยโครงการนี้ผมมองว่าเดินทางค่อนข้างสะดวก
ครับ อืม
ทางรถยนต์ส่วนตัวนะฮะการเดินทางสาธารณะต่างๆนะครับยกตัวอย่างการเดินทางสาธารณะนะด้วยความที่โครงการเนี่ยเขาอยู่ติดกับถนนใหญ่ราชพฤกษ์เลย
อืม ครับ
นะฮะเราสามารถเรียกแท็กซี่จากด้านหน้าโครงการก็ได้
อืมใช่
ไม่ต้องเข้าซอยคือรู้สึกว่าไม่เปลี่ยวนั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญก็คือโครงการเนี่ยเขาอยู่อิงกับแนวรถไฟฟ้านะฮะของบางหว้าอินเตอร์เชนจ์
ครับ อืม ครับ
วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือเราออกจากโครงการมาเลี้ยวขวา
อืม
เราเดินเลียบฟุตบาทมานะเก้งแล้วก็ฟุตบาทเนี่ยทางกทมเขาจะมีการปรับทัศนียภาพส่วนหนึ่งมีการทำหลังคาคุมแดดคุมฝนไว้ให้ด้วย
ครับผม อา อ๋อ ใช
นะฮะแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีกราฟฟิตี้มีงานอะไรต่างๆตกแต่งอยู่ด้วยนะฮะ
่ ครับผม
พอเราเดินมาถึง สองร้อยห้าสิบ เมตรนะเราจะเจอกับส่วนของสกายวอล์ก
อืม ครับ ตรงนี้
สกายวอล์กคือที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งระยะทางทั้งหมดที่เราเดินไปสถานีบางหว้าอินเตอร์เชนจ์นะอยู่ที่
ใช่ อา
สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเองครับ
ครับ
ด้วยความที่เป็นสถานีอินเตอร์เชนจ์นะครับทำให้การเดินทางของเขาเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะ
อืม อืม
ก็คือมีรถไฟฟ้าให้เลือกสองสายนะฮะก็คือ
ครับ
บี ที เอส บี ที เอส เนี่ยจะเป็นช่วงสายสีลม
ครับ
ซึ่งถ้าเราข้ามไปทำงานในโซนในเมืองเนี่ยก็จะมีสาทร
อืม สาทร
สีลมสยามนะฮะส่วนของ
อืม อา
เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินเนี่ยถ้าเราออกเมืองไปก็จะเป็นโซนบางแค
ครับ
แต่ว่าถ้าเราเข้าเมืองเป็นโซนที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นเยาวราช
อืม
สามย่านรัชดาอโศกนั่นเองครับ
อา ครับ ส่วนใครที่สะดวกเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับทำเลนี้เนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่ทำงานในโซนสาทรที่พี่ปั้นบอกหรือว่าจะเป็นโซนพระรามสามก็ได้
ครับ อืม
คือสะดวกทั้งสองโซนเลย เพราะว่าขับรถไปเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
อ่าใกล้ๆ
ส่วนในมุมของการใช้ชีวิตอย่างเช่นไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่ไปดูหนังก็ตามเนี่ยนะครับจะมีห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้โครงการที่สุดก็คือเดอะมอลล์ท่าพระอันนี้จะอยู่ตรงสถานีตลาดพลู
ครับ อืม อ่า ถัดไปตลาดพลู
ใช่ครับผมแล้วก็ตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะมีตลาดเก่าแก่อย่างตลาดพลูนะให้เราไปซื้อของแนวแบบสตรีทฟู้ดมีร้านอาหารขึ้นชื่อหลายร้านเลยครับ
อ่า ครับ แต่ความน่าสนใจของโครงการนี้นะครับ จริงๆแล้วผมมองว่าจุดแข็งเขาอาจจะอยู่ในเรื่องของราคาฮะ
อืม อืมครับ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ทำงานในโซนในเมือง และอยากจะหาคอนโดใกล้บ้าง อย่างโซนสยาม ศาลาแดงสาทรพวกนี้ฮะ
อืม อืม ครับ
ฝั่งนั้นน่ะคอนโดที่ติดถนนใหญ่เนี่ยจะไม่มีราคาเริ่มต้นที่ต่ำกว่า สี่ ล้านบาทเลย แต่ว่าถ้าเราข้ามมาทางฝั่งธนฮะ คุณจะพบว่ามีตัวเลือกคอนโดมิเนียมที่อยู่ติดถนนใหญ่เนี่ยอยู่หลายโครงการเลยนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ โซนใหญ่ๆ ที่ยังมีคอนโดขายอยู่นะฮะ เริ่มจากโซนที่หนึ่งก็คือกรุงธนบุรีวงเวียนใหญ่นะครับ โดยตรงโซนนี้จะเป็นทำเลยอดนิยมนะฮะ เพราะว่ายังอยู่ใกล้ส่วนของห้างไอคอนสยาม แล้วก็สาทร แล้วก็จะมีราคาสูงสุดในฝั่งนี้ครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นโซนของตลาดพลูนะฮะ ซึ่งจะเป็นโซนที่มีห้างหลักอย่างเดอะมอลล์ท่าพระ แล้วก็ตลาดพลูอยู่ด้วย จะเรียกว่าเป็นโซนที่มีของกินเยอะ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าช่วงราคาก็ยังถือว่าสูงอยู่ ก็คือประมาณเกือบ เก้าหมื่น บาทต่อตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตรเลยก็มีครับ โซนที่สามนะครับก็คือโซนวุฒากาศนั่นเองนะฮะ ซึ่งโซนเนี่ยภาพรวมของคอนโดส่วนใหญ่นะจะดูเหมือนราคาถูกสุดนะครับ คงเป็นเพราะว่ายังไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์อาหารการกินมากสักเท่าไหร่นะครับ บวกกับถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยเวลาเราขับรถเข้าเมืองเนี่ยเส้นทางจะดูซับซ้อนแล้วก็กลับรถค่อนข้างไกลครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็คือโซนของบางหว้านั่นเองนะฮะ ซึ่งจุดเด่นของโซนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของสถานีอินเตอร์เชนจ์เนี่ยแหละครับทำให้มีตัวเลือกของรถไฟฟ้าสองสายนะฮะ โดยราคาคอนโดส่วนใหญ่ที่อยู่ในย่านบางหว้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน บาทต่อตารางเมตร ไปจนถึง เก้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรครับ
โดยโครงการศุภาลัย ลอฟท์ สาทรราชพฤกษ์นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยราคาต่อตารางเมตรเขาจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคอนโดมิเนียมที่อยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ในแนวรถไฟฟ้าในย่านนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องง่ายที่สุดในช่วงเวลานี้แหละครับ
ครับ อืม ครับ
ถัดมาอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้คุณผู้ชมมาดูก็คือเรื่องของวิวของโครงการนี้ครับตอนนี้เนี่ยเราย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่กลางที่ดินโครงการแล้วใช่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น
ครับผม กลางเลย
sales gallery และที่เราอยู่ก็คือเป็นพื้นที่จอดรถด้านหลังนั่นเองครับ
อืม ครับผมอนาคตเนี่ยจะมีตัวอาคารของโครงการเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ เป็นรูปทรงตัว
ใช่
L นั่นเองครับ
ใช่ครับแล้วถ้าสังเกตรอบๆที่ดินนะจะเห็นว่าจะไม่มีอาคารที่เกิดอาคารสูงอ่ะที่เกิดขึ้นในระยะประชิดเลยนะครับ
ครับผม
ก็เลยจะทำให้ทั้งสี่ทิศของโครงการนี้เนี่ยนะครับได้วิวที่ค่อนข้างโล่งทีเดียวครับ จากรูปร่างของอาคารที่เป็นตัว L นะครับทำให้ห้องพักอาศัยของโครงการนี้เนี่ยจะมีตำแหน่งที่หันออกไปทั้งสี่ทิศครับโดยห้องพักอาศัยส่วนใหญ่เนี่ยจะหันออกไปทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะครับรองลงมาเป็นทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกตามลำดับครับเดี๋ยวเริ่มที่ทิศเหนือก่อนเลยครับที่ทิศเหนือตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นแนวรถไฟฟ้าแล้วก็ถนนราชพฤกษ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือมุ่งหน้าออกไปทางสถานีบางหว้านะครับและถ้ามองตรงไปนะครับเราจะเห็นคอนโดมิเนียมเพื่อนบ้านสองอาคารครับที่อยู่ห่างไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ แล้วก็แนวคอนโดมิเนียมรอบๆสถานีบางหว่าที่อยู่ไกลๆครับ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นบ้านแนวราบทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นฝั่งทิศใต้บ้างนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นฝั่งที่มองออกไปเห็นแนวรถไฟฟ้า แล้วก็ถนนราชพฤกษ์เช่นเดียวกันครับ แต่จะเป็นฝั่งขาเข้าเมือง แล้วก็เห็นช่วงต้นของถนนกัลปพฤกษ์ด้วยนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบ้านพักอาศัยแนวราบ แล้วก็ยังเห็นบรรยากาศของพื้นที่สีเขียวจากกลุ่มที่ดินที่ยังไม่ได้พัฒนาในย่านนี้ด้วยครับ
ส่วนทิศตะวันออกนะครับจะเป็นทิศที่อยู่ด้านหลังของตัวโครงการนะฮะเป็นทิศที่วิวค่อนข้างโล่งนะฮะมองออกไปเนี่ยจะเป็นบ้านแนวราบที่ตั้งอยู่ในซอยต่างๆในย่านนี้นะครับถือว่าเป็นทิศที่สามารถการันตีวิวได้พอสมควรนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยจะไม่มีตึกสูงมาเกิดขึ้นในระยะใกล้ชิดนะครับและข้อดีอีกอย่างก็คือจะไม่มีเสียงรบกวนจากส่วนของรถยนต์กับรถไฟฟ้าฝั่งด้านหน้าโครงการด้วยครับและสุดท้ายทิศตะวันตกฝั่งด้านหน้าโครงการนะครับที่อยู่ติดกับถนนราชพฤกษ์แล้วก็แนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับโดยจะมีส่วนของอาคารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกันออกไปเนี่ยจะเป็นคอนโดมิเนียมเพื่อนบ้านที่สูง สามสิบสอง ชั้นนะครับซึ่งวิวโดยรวมแล้วนะครับยังเป็นวิวที่ค่อนข้างโล่งส่วนใหญ่แต่สำหรับคนที่อยู่อาศัยในชั้นล่างๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเสียงรบกวนที่มาจากถนนด้านหน้าโครงการอยู่บ้างนะครับ สุดท้ายครับมาพูดถึงเรื่องห้องพักอาศัยในโครงการนี้กันบ้างนะครับว่าห้องของที่นี่นะฮะเขามีไลฟ์สไตล์เหมาะกับการใช้ชีวิตยังไง
อืม
และสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ยังไงได้บ้างนะครับโดยห้องแรกที่เราจะมาพูดถึงก่อนก็คือห้อง
ครับ อืม
one bedroom ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร
เป็นห้องขนาดเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นสุดของโครงการนี้ราคาอยู่ที่
อืม
หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทนะฮะ
ครับ
โดยถ้าดูจาก layout ของห้องนะครับเราจะเห็นว่าห้องเนี่ยเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตอนลึกนะฮะ
ครับ
ซึ่งวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยใช้งานเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางเดินตรงไปเลยนะฮะแต่ว่าจะผ่านฟังก์ชันต่างๆเข้าใจได้ง่ายอย่างเช่นพอเราเปิดประตูเข้ามานะครับจะเป็นพื้นที่ใช้งานอย่างพื้นที่ห้องครัวแล้วก็พื้นที่ห้องน้ำนั่นเองนะฮะแล้วก็ตรงกลางห้องเนี่ยจะเป็นส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนะฮะและปลายสุดด้านนอกนะครับจะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องนอนนะฮะซึ่งจะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่นี้ค่อนข้างมากและมีฟังก์ชันระเบียงในตัวด้วยครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ ซึ่งลักษณะ layout ของห้องแบบนี้เนี่ยนะครับเราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเนื่องจากโครงการเนี่ยเขาขายเป็นแบบ
ครับ
fully fitted ที่ไม่ได้ให้เตียงนอนหรือว่าโซฟามาด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการจัดเฟอร์นิเจอร์
ครับ
เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์เองได้แบบยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราอยู่คนเดียว จริงๆแล้วเตียงนอนไม่จำเป็นต้องเป็นเตียง ห้า ฟุตก็ได้ มันจะใหญ่เกินไป
อืม
เรานอนแค่ สาม ฟุตครึ่งก็ได้นะครับ แล้วตำแหน่งของเตียงอ่ะก็เอามาวางตรงกลางห้องแทนพื้นที่โซฟาไปนะครับส่วนโซฟาไปไว้ไหนก็เอาไปไว้ตรงพื้นที่ที่อยู่ริมหน้าต่างเราใช่
อ่า อืม ด้านนอกสุด
อาจจะวางเป็นโซฟา สามถึงสี่ ที่นั่งก็ได้นะครับ
ครับ
ส่วนมุมห้องที่เป็นมุมที่ยื่นออกไปด้านนอกเนี่ยก็อาจจะเอาโต๊ะทำงานมาวางให้เป็นพื้นที่ทำงานไปด้วย ก็จะได้ส่วนของพื้นที่นั่งเล่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยที่ sales gallery นี้เนี่ยเขาจะมีห้องตัวอย่างให้เราดูทั้งหมด สอง ห้องด้วยกันพี่ปั้นตำแหน่งอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับผม อ่าสองห้องนี้
จะมีห้อง one bed ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรกับห้อง
อืม
one bed plus ขนาด สี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะ เดี๋ยวผมกับพี่ปั้นเนี่ยจะแยกกันไปคนละห้องเลยพาไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับไปดูครับ
ครับผม
สำหรับห้องแรกที่ผมจะพามาดูนะครับเป็นห้อง one bed ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับห้องนี้เป็นห้องรูปแบบใหม่ของทางศุภาลัยเขาด้วย ถ้าเราดู layout ประกอบนะครับจะเห็นว่ารูปร่างของห้องเนี่ยจะใกล้เคียงกับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งจะทำให้สามารถออกแบบพวกพื้นที่ช่องแสงต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาส่วนภายในห้องได้เยอะขึ้นนะครับได้เยอะมากกว่าห้องที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตอนลึก แล้วก็การจัดสัดส่วนต่างๆ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็สามารถจัดได้ลงตัวมากขึ้นด้วยนะครับผมอย่างพื้นที่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นสวนนั่งเล่น ดูทีวี รับประทานอาหารเชื่อมโยงไปกับพื้นที่ครัวนะครับซึ่งลักษณะของการจัดพื้นที่ให้มันเชื่อมโยงกันแบบนี้จะทำให้พื้นที่ห้องดูกว้างขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะแลกมากับพื้นที่ครัวที่เป็นครัวเปิด ซึ่งลักษณะครัวเปิดแบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารแบบจริงจังมีกลิ่นมีควันเยอะๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นกลิ่นก็จะฟุ้งกระจายไปทั้งห้องใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับตรงแนวผนังตรงนี้เราสามารถที่จะกั้นเป็นประตูกระจกเพิ่มเติมได้ เพื่อที่จะให้ห้องครัวเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาทำอาหารเนี่ยอาจจะต้องติดตั้งพวกเครื่องดูดควัน หรือว่าพวกเครื่องฟอกอากาศต่างๆเพิ่มเติมนะซึ่งใกล้ๆกับพื้นที่ครัวตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนั่นเองตำแหน่งของห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาเรามีเพื่อนมาหามีคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมนะครับผมเขาจะได้สามารถมาเข้าห้องน้ำได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านห้องนอนของเราครับถัดมาครับมาดูห้องนอนกันครับลักษณะของห้องนอนเนี่ยนะครับประตูที่กั้นห้องนอนจะเป็นประตูกระจกนะครับซึ่งจะมีข้อดีตรงที่ว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยแสงธรรมชาติเนี่ยจะส่องผ่านเข้ามาด้านในได้ไปจนถึงส่วนนั่งเล่นเลยนะครับผมแล้วก็จะทำให้ห้องดูโปร่งขึ้นด้วย แต่ก็อาจจะแลกมากับความเป็นส่วนตัวนิดนึงถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้เตียงนอนเป็นส่วนตัวมากขึ้น อาจจะต้องไปติดผ้าม่านอะไรเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งภายในห้องนอนนี้นะครับจะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือด้านซ้ายมือของผมตรงนี้ครับตรงนี้จะเชื่อมโยงมากับอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์นะครับตรงนี้ก็จะมีการกั้นประตูกระจกที่เป็นรางบนแบบนี้ไว้ให้ด้วยนะครับพอเข้ามาครับห้องตัวอย่างเขาจัดมาเป็นพื้นที่แต่งตัว ห้องนี้ต้องบอกว่า character เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากได้เหมือนห้องแต่งตัวที่เป็นสัดเป็นส่วน มาแต่งตัวตรงนี้ได้ มีโต๊ะเครื่องแป้งวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ห้องนี้ยังเชื่อมโยงกับระเบียงที่อยู่ภายนอกด้วย อันนี้ผมว่าเป็นข้อดีสำหรับคนที่ซักผ้ารีดผ้าเองบางคนเนี่ยตากเสื้อผ้าตรงระเบียงเสร็จแล้วนะครับพอแห้งปุ๊บเราก็เก็บเข้ามาในห้อง รีดผ้าในห้องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาผ้าที่รีดแล้วเนี่ยแขวนตู้เสื้อผ้าเลยโดยที่ไม่ต้องเดินไปที่ห้องอื่นๆเลย ถือว่าสะดวกทีเดียวครับ
ถัดมานะครับเป็นห้อง one bedroom plus ขนาด สี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะฮะ โดยห้องนี้จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่แปด ล้านบาทนะครับคุณผู้ชม ห้องนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่กันได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม คนเลยนะฮะ แต่ว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยเขาอาจจะชอบมีความเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ เพราะว่าห้องเนี่ยในแต่ละโซนนิ่งเนี่ยเขาจะมีการกั้นโซนมาให้แล้ว อย่างห้องนอนเนี่ยจะกั้นด้วยผนังทึบ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ก็มีการกั้นประตูมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายทีละจุดแล้วกัน เริ่มจากถ้าเราเข้าห้องมาเนี่ยพื้นที่ส่วนแรกจะเจอกับพื้นที่ครัวก่อน คุณผู้ชมก็คือพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ครัวเนี่ยเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานที่เขาให้มาก็คือฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนของ pantry มาให้นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจัดวางให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือส่วนของตู้เย็น แล้วก็เครื่องซักผ้านั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าพื้นที่ทางเดินตรงกลางเนี่ยเขาจะค่อนข้างกว้างเลยก็คือ หนึ่งจุดสาม เมตร เผื่อกรณีที่คุณ ภรรยามาทำอาหารอยู่ฝั่งนี้นะฮะคุณสามีมาซักผ้าอยู่ฝั่งนี้ สองคนก็อยู่ด้วยกันได้ ไม่เดินชนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าห้องนี้นะฮะพื้นที่ครัวเนี่ยเขาสามารถกั้นเป็นพื้นที่ครัวปิดได้ด้วย ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารกินเองอยู่บ้านบ่อยๆนะฮะควันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายในส่วนของห้อง living นะฮะถัดมาตรงนี้จะเป็น common area คุณผู้ชม ซึ่งเขาจะเชื่อมโยงพื้นที่ระหว่างตรงโซนรับประทานอาหารกับโซน living นะฮะตรงโซนรับประทานอาหารก่อนตรงนี้ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยว่ากรณีที่อยู่กันไม่เยอะ หนึ่งถึงสอง คนเนี่ยเราอาจจะทำเป็นโต๊ะเล็กๆ ที่ดันหันเข้าไปหาผนังก็ได้นะฮะโต๊ะนี้ก็จะเป็นทั้งโต๊ะกินข้าว แล้วก็โต๊ะทำงานในตัว แต่ว่าถ้าเราอยู่อาศัยกันเยอะๆประมาณ สาม คน หรือว่าเราชอบชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านบ่อยๆ พื้นที่ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบโต๊ะเป็นรูปแบบโต๊ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ก็ได้ก็รองรับสี่ที่นั่งนะครับ ด้านหลังเป็นพื้นที่ living area นะฮะซึ่งพื้นที่ตรงวางโซฟาเนี่ยก็มาตรฐานเนี่ยเราสามารถวางโซฟา สองถึงสาม คนได้นะครับ แต่จะเห็นว่าพื้นที่ living area ตรงนี้เขาค่อนข้างมีความสว่างนะฮะเพราะว่าด้านหลังของตรงนี้เขาจะมีการให้เป็นประตูกระจกบานเลื่อน สาม ตอนนะฮะแล้วก็เป็นกระจกที่สูงจากพื้นถึงฝ้าเพดาน สองจุดเจ็ด เมตรด้วยนะครับทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องผ่านเข้ามายังพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาด้านนอกนะครับก็คือห้องนี้จะเป็นห้อง plus หรือว่าห้องอเนกประสงค์นั่นเองคุณผู้ชม ด้วยความที่เขาเป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะทำให้เราสามารถจัดเป็นอะไรก็ได้คุณผู้ชม ซึ่งอย่างห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจัดให้ดูว่าเป็นห้องทำงานนะฮะห้องทำงานเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าด้วยความที่เขากั้นเป็นสัดเป็นส่วนแล้วทำให้เสียงเวลาเรามานั่งทำงานเนี่ยจะไม่โดนเสียงรบกวนจากส่วนของพื้นที่นั่งเล่นนั่นเองนะฮะหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับเผื่อกรณีที่ว่ามีสมาชิกครอบครัวมาอยู่ด้วย ห้องนี้ชวนน้องหรือพี่มาอยู่ด้วยนะฮะหรือว่าเป็นลูกก็ได้นะฮะห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะครับซึ่งอาจจะเอาวางเตียงสามฟุตครึ่งเอาไว้ชิดผนังฝั่งหนึ่งแล้วก็ผนังอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็วางเป็นตำแหน่งของตู้เสื้อผ้านั่นเองครับส่วนด้านในห้องนอนนะครับเราจะเห็นว่าขนาดพื้นที่ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยคุณผู้ชม พอๆกับขนาดพื้นที่ของฝั่ง common area เลยนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถยืดหยุ่นขนาดของเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนนี้ได้นะครับอย่างด้านหลังของผมฝั่งนี้จะเป็นโซนของตำแหน่งพื้นที่วางเตียงนะฮะซึ่งพื้นที่วางเตียงเราสามารถขยายเป็น king size ก็ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับและในห้องเนี่ยจะมีฟังก์ชันส่วนของระเบียงภายนอกมาด้วยคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อกี้ผมออกไปเดินดูระเบียงภายนอกมาแล้วขนาดจะค่อนข้างกว้างเลยนะเราสามารถวางชุดเก้าอี้แล้วก็โต๊ะข้างสามารถมาจิบกาแฟชมวิวภายนอกก็ได้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเหลือเป็นพื้นที่ใช้งานเป็นตัว L นะฮะก็คือตั้งแต่ด้านหน้าห้องน้ำไปจนถึงด้านข้างเตียงนะครับซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะให้ความสำคัญระหว่างตู้เสื้อผ้ามากหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะฮะแล้วก็ขวามือสุดของผมเนี่ยจะเป็นส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำนะฮะซึ่งในห้องนอนเนี่ยจะมีฟังก์ชันห้องน้ำในตัวนะฮะการมีห้องน้ำในตัวจะมีข้อดีในเรื่องของเวลาเราอยากจะลุกมาทำธุระในตอนกลางคืนเนี่ยเราเดินมาใช้งานโดยไม่ต้องตัดฟังก์ชันใดๆในห้องนี้เลยครับ และวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางศุภาลัยด้วยนะครับที่ให้พวกเราสองคนมาเยี่ยมชมโครงการศุภาลัยสาทรราชพฤกษ์นะฮะแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือว่าเป็น presale นะฮะในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ
อืม ครับ
และถ้าคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ think of living dot com ครับ
และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดประเด็นที่น่าสนใจในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ The Sneak แอบย่องส่องอสังหาก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ